เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาเสียพอเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้เฮาสิ อ่าไปที่เลขที่รอคอยนะครับ <laughs> นะครับเนาะเลขที่รอคอยก็หมายความว่านะครับเนาะก็คือนะครับก็ น้องสาวนะครับน้องสาวไปออกรถมานะครับไปออกรถมานะครับเป็นรถฟอร์ดรุ่นใหม่นะครับเนาะไปออกรถใหม่มานะครับแต่ว่าบ่ได้บอกเขานะครับเนาะบ่ได้บอกแอดนะครับ เขาออกรถมาตั้งแต่งวดอ่า เมื่อเมื่อเขาออกเขาไม่ได้บอกนะครับเนาะ เมื่อเขาออกเขาเสียออกเขาก็ได้ก็ฮู้อยู่ว่าเขาสิไปเอารถแต่ว่าจักสิไปเมื่อใดแต่ว่าได้รถมาแล้วเพิ่นบ่บอกเขานะครับเพราะว่าเขาได้รถมาวันที่สิบห้านะครับสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ ช่วงประมาณยามมื้อเช้าประมาณสิบโมงกว่าๆสิบโมง สิบเอ็ดโมงประมาณนี้นะครับเนาะเขาได้รถมานะครับ แล้ววันนี้ วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เลขวันออกสิบหกกุมภาพันธ์นะครับงวดงวดสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ป้ายทะเบียนรถนะครับที่เป็นป้ายแดงนะครับที่เขาได้มาเดี๋ยวสิขึ้นในเบื้องหน้าจอนะครับ ก็ได้ออกมาที่ตัวนี้เราเนาะป้ายทะเบียนรถนะครับ นะครับหกหกเจ็ดเจ็ดนะครับ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เลขออกสามเจ็ดเจ็ด สิบหกกุมภาพันธ์ เลขออกสามเจ็ดเจ็ดแต่ว่าแอดว่าได้จักบาทนะครับแอดบ่ถือนะเพราะว่าเขาบ่ได้บอกนะครับ นะครับเขาบ่บอกนะครับเนาะนะครับ ในงวดสิบหกกุมภาพันธ์สามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ นะครับเลขออกสามเจ็ดเจ็ดกลางหาศูนย์นะครับ เลขเจ็ดเจ็ดตัวนี้ออกบนนะครับบนนะครับโอ้เขาถือหลายนะครับ เขาถูกเยอะเลยนะครับ เลขออกแล้วจังไว้โทรมานะครับเนาะโทรมาว้ายถือเลขว่าสั่นเลขอีหยังว่าสั่นเลขทะเบียนรถปะนะทะเบียนรถอยู่ซ้ายว่าสั่น เฮ้ยได้รถมาแล้วว่าสั่นอ้าวได้รถมาแล้วก็บ่บอก บ่บอกสู่เขาฟังนิดเดียวนะครับเพราะว่าเขาเห็นงานอยู่กรุงเทพเนาะนะครับ ที่จริงแล้วก็เจ้าของรถก็อยู่เมืองนอกพุ่นละนะครับไปเขาให้ออกมาไว้ถ่านะครับออกมาไว้ใส่ถ่าก็บ่ได้ละนะครับเนาะออกมาแล้วนะครับทะเบียนหกหกเจ็ดเจ็ดนี่ป้ายแดงนะครับป้ายแดง นะครับเขาถือลายนะครับเนาะเจ็ดเจ็ดเนี่ยเขาถือลายเขาก็ซื้อหกหกเจ็ดเจ็ดแล้วนะครับ ถือลายนะครับเนาะก็เลยว่าโอ้ยสันว่าจะบ่บอกกันเนาะว่าสันว่า อะไรทะเบียนป้ายแดงมากก็บ่บอกกันสันว่า นะครับหลังจากเขาได้รถมาเมื่อเดียวนะครับเมื่อต่อมาก็เป็นเลขออก งวดสิบหกกุมภาพันธ์นะครับก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังดอกอัน อันได้ป้ายขาวมาจังค่อยบอกให้เด้อว่าซั่นว่ามันให้โชคก็สิบ่ให้โชค อันอีกจังหวัดอยู่บ่ว่าซั่นว่าเออคันได้ป้ายขาวมาสิบอกดอกว่าซั่นว่า นะครับแล้วบานที่นี่ป้ายขาวได้มาแล้วนะครับได้มาบางสองมื้อที่ผ่านมาเนี่ยครับ นะครับสองมื้อที่ผ่านมาเนี่ยนะสองสามมื้อนี่แหละนะครับ พอเขาได้มาแล้วเขาก็ ส่งมาให้เบิ่งเลยเขาถ่ายรูปส่งมาให้เบิ่งเลยนะครับ เขาได้มาเนาะนะครับแต่ว่าเลขทะเบียนรถตัวนี้ครับมันกะ ป้ายขาวตัวนี้มันก็มาตรงเลขเข้านะครับมาตรงเลขเข้านะครับ มันมาตรงเลขเรานะครับก็คือ มันก็เป็นเลขทำเป็นสามตัวเนาะนะครับทะเบียนเนาะก็เป็นแปด สาม เก้าเจ็ดนี่นะครับเก้าเจ็ดตัวนี้แหละนะครับตัวที่มันตรงเลขเฮาก็คือเก้าเจ็ดตัวนี้เนาะ นะครับเพราะว่าเลขของเฮามันตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้ของเรามันเก้าเจ็ดเนี่ยนะครับ ห้าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยกับเก้าเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเนี่ยเนาะนะครับเนี่ยเลขเด่นของเฮามันตรงเก้าเจ็ดตัวนี้นะตรงกันนะ มันตรงกันนะครับเก้าเจ็ด นะครับ แต่ว่าของเฮามันเป็นหาเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะนะครับของเฮานะครับแต่ตัวที่มันตรงก็คือเก้าเจ็ดนะครับ นะครับแล้วเลขตัวนี้มันกลับไปตรงกับเลขมีที่มาเลขมีที่มาเนาะ นี่ครับเลขมีที่มาตัวนี้นะครับ เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดนะครับ เลขมีที่มาเนาะนะครับของเฮากับถ้ามันมันตรงกันก็จะเป็นห้าเก้าเจ็ด นะครับห้าเก้าเจ็ดของเขาเนาะอันนี้ของเลขมีที่มามันเก้าห้าเจ็ดนะครับ เก้าห้าเจ็ด นะครับ ของเฮาเป็นหาเก้าเจ็ดถ้ามันให้มันตรงกันก็คือตัวมันจะมีห้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเป็นเก้า ห้าเจ็ด นะครับ เป็นเก้าห้าเจ็ดเลขมีที่มาเนาะนะครับ นะครับเนาะอันนี้ทะเบียนรถ อันนี้เลขเด่นของเราเนาะ อันนี้เลขมีที่มานะครับมันก็เลย มันเลขมันเลขมันเข้ากันนะครับ ถ้าตัวนี้กันสลับกันนะครับปกติก็บออกตรงหรอกเลขวิธีมาตัวนี้นะครับส่วนมากจะบอกตรงส่วนมากก็จะออกสลับกันนะครับอาจจะเป็นห้าเก้าเจ็ดที่ตรงตัวนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นสามเก้าเจ็ดนี่ก็สวยนะครับสามเก้าเจ็ดนี่สวย นะครับเพราะว่าเลขมันเคยออกสามเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดสามประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเคยออกตัวนี้ก็ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้าเก้าเนี่ยเก้าเจ็ดห้าอย่างนี้ก็จะมักจะออกแบบนี้แต่ว่าเลขมันเข้ากันก็คือเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของเรามันเป็นเลขคี่ทั้งหมด นะครับมันก็เลยเข้ากันนะครับมันเข้ากันและเลขในชุดนี้นะครับเข้ากันมากๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในเลขตัวนี้นะครับสามเก้าเจ็ดเนี่ยแต่ตัวที่ตรงก็คือเก้าเจ็ดนะครับเข้ากับ นี่แหละครับเนาะนะครับ เอาสามตัวนี้เลยนะครับสามตัวนี้เลยนะครับ นะครับสามตัวนี้เลย นะครับอันนี้ก็เขาเรียกเข้านะครับเลขเราเลขตัวตัวเลขเด่นของเราเนาะตัวนี้นะครับ อันนี้เลขมีที่มาครับเนาะ นะครับ แต่ว่าเลขมีที่มาเนี่ยมันที่มาตรงอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้แปดสามตัวนี้นะครับ เป็นไงมาแปดสามสามแปดเนาะเลขมีที่มานะครับ เลขสองตัวนะ มาตรงทะเบียนรถตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้ แปดสามเนี่ยนะครับ นะครับเนาะ สามเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับเนาะในเลขชุดนี้ นะครับ ก็เป็นเลขที่เราคอยก็เคยคิดว่านะครับเนาะเลขทะเบียนรถนะครับมันให้โชคมางวดแรกแล้วนะครับงวดงวดที่สองเนี่ยได้ไปเขามาใหม่ก็น่าจะให้โชคอีกนะครับเพราะว่ามันตรงครับอันนี้เจ็ดเจ็ดมาตรงๆเลยนะครับนี่นะครับเนาะงวดที่ออกเป็นป้ายแดงมานะครับ นะครับออกมามือเดียวนะเมื่อต่อมาเลขออกต่ำตึงเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ได้มาแล้วนะครับได้มาเมื่อสองสองมือที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ นะครับผมสำหรับเลขชุดนี้นะครับก็คือเป็นเลขที่ เฮ้ากับคาดว่านะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวกับมันตรงกันพร้อมนะครับมันตรงกันกับเลขเด่นเฮ้าเฮ้าก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเพื่อว่ามันก่อนอาจจะเป็นไปได้สูงนะครับเนาะ นะครับเนี่ยมันตรงนะครับเก้าเจ็ดตัวนี้นะตัวตรงนะครับ สามเก้าเจ็ดนี่ก็สวยนะครับสวยนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับเลขในชุดนี้เนาะนะครับสำหรับใน เลขคนฝันแม่นนะครับเนาะเลขคนฝันแม่นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้คนฝันแม่นนะครับไหมาสี่คู่นะครับ สี่สี่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก อันนี้คนฝันแม่นนะครับ นะครับ นะครับเนาะ ตัวเบอร์โทรตัวนี้เข้าไลน์แอดน้ำบนนะเข้าไลน์ นะครับ นะครับเบอร์โทรตัวนี้เขาไล่แอดน้ำบนนะครับ มันเป็นโทรไปหาคนฝันแม่นดินะครับ นะครับนี่นะครับเนาะนะครับ สี่คู่ เข้ากันเลยมากลับไปพร้อม <coughs> มากลับไปพร้อมเป็นหนึ่งสี่ห้าสี่หกสี่นะครับ นะครับเนาะอันนี้เป็นเลขคนฝันแม่นนะครับแล้วก็สำหรับเลขล่างของเรานะครับเนาะ นะครับสำหรับเลขล่างของเรานะครับก็ไปที่สามคู่เด่นนะครับก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับ สามคู่เด่นนะครับ เพราะว่าเลขมันเด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งอยู่หลักสิบนะครับเด่นหนึ่งอยู่หลักสิบ นะครับเลขสี่อยู่หลักหน่วยก็เป็นหนึ่งสี่ตัวเด่นนะครับตัวรองก็จะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งแปดแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะมีเลขสิบคู่ก็คือรูด รูดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่หนึ่งศูนย์หอดหนึ่งเก้านะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับรูดนะครับแต่ว่าตัวเด่นแถบนี้นะครับแถบนี้ตัวเด่นก็คือหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง อันนี้ก็คือตัวที่ไม่มีอยู่ในชุดนี้ก็คือเป็นตัวรองนะครับหนึ่งสามในหนึ่งสี่เด่นนะครับหนึ่งสี่นะเด่นหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดนะครับตัวรองนะครับเนาะสำหรับในเลขล่างนะครับเนาะนะครับ เด่นหนึ่งกับสี่นะครับหนึ่งหลักสิบสี่หลักหน่วยนะครับ นะครับเนาะสำหรับในเลขล่างนะครับสำหรับเลขบนนะครับก็ไปตามนั่นนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขนะครับ เด่นนะครับเลขเด่นนะครับ เลขเด่นบนนะครับสูตรที่หนึ่งเนี่ยชนมา สามสูตรได้เกียร์กับเก่าชนมาสองสูตรนะครับได้ ชุดที่สองเนี่ยชนมาสองสูตรได้เก่าชุดที่สามก็ชนมาสองสูตรได้หากับเจ็ด นะครับเพราะว่าในเลขมันก็จะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับถ้ามันโบเบิลนะครับ ถ้าเบิ้ลก็เป็นเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ มีเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับในเลขตัวนี้นะครับ แต่ว่าการนะครับเนาะเอาตัวนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ ทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถป้ายขาวมาใหม่นะครับเนาะมาใหม่เพิ่งจะได้มาเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้นะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมแม่กระเจียวกระเจียวไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาทับป้ายทะเบียนรถมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับในคลิปนี้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลย สวัสดีครับ